สวัสดีค่ะ ชื่อตรีนันทรัตน์ชวราชค่ะ ในเรื่องคนโขนรับบทเป็นแรมค่ะ
โอเค อ่าเดี๋ยวก่อนการแสดงเนี่ยต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก่อนการเริ่มถ่ายทำใช่ไหมคะก็มีการเตรียมตัวอย่างดีเลยค่ะ
ถ่ายทำอ่า
ก็คือไปเรียนการแสดงกับพี่ตัว พี่ตัวสอนเอง ก็คือคอยบอกว่าแบบเอ้ยฉากนี้คือให้เล่นจนแบบว่าซ้อมกันจนบทขึ้นหัวพี่ แบบว่าเวลาถ่ายจริงอย่างเงี้ยคือไม่ต้องมานั่งอ่านบทอะคือจำได้ทุก dialogue เลย
อ่าต้องมีการฝึกนอกจากเรียน acting แล้วมีฝึกซ้อมรำหรืออะไรไหม
ก็ฝึกรำให้เป็นแบบลิเก แล้วก็ฝึกร้องลิเก เพราะว่ารำที่ตีเรียนมันก็จะเป็นแบบนาฏศิลป์ไทยใช่ไหมคะ มันก็จะอาจอาจจะแบบดูแล้วมันไม่เหมือนลิเก ก็ต้องไปปรับกับคุณครูที่สอนลิเกอะค่ะ
แต่คือเรามีพื้นฐานอยู่แล้วก็ไม่ค่อยยาก
มีพื้นฐานนาฏศิลป์ใช่ก็เลยเรื่องรำไม่ค่อยเป็นเรื่องยากค่ะ แต่เรื่องร้องเนี่ยแหละค่ะที่เป็นเรื่องยาก
อ่าพูดถึงว่ามันเป็นฉากบอกรักที่แบบไม่เคยเห็นในหนังมาก่อนว่าเป็นใช้ท่าโขนบอกรักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องแรกของหนังก็ได้นะที่ใช้ท่าท่ารำในการบอกรักผู้หญิง มันเป็นเรื่องแปลกใหม่ที่ ดีนะคะ คือคนเราอาจจะแบบ คือคนทั่วไปอาจจะไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วภาษาท่านาฏยศัพท์ของนาฏศิลป์เนี่ยมันก็มีความหมายเหมือนกัน ก็ถ้าดูเรื่องนี้ก็จะได้รู้ว่าจริง ๆ แล้ว นาฏศิลป์ไทยเรามีความหมายยังไงอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะได้รู้ลึกซึ้งมากขึ้น การร่วมงานกับพี่ต่ายเพ็ญพักตร์ใช่ไหมคะที่แรกเกรงมาก กับพี่กบที่แรกก็เกรง เพราะว่าเหมือนเขาเป็นดารารุ่นใหญ่อะแล้วเราเป็นเด็กใหม่อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือพี่กบก็สอนว่าแบบเฮ้ยไม่ต้องเกรงก็คือทำตัวตามสบายอะไรเงี้ย ก็พยายามพูดคุยกับ กับพี่เขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้แบบ เล่นกันอย่างราบรื่นอะไรเงี้ย ก็ทำตามพี่กบก็จริง ๆ แล้วพี่ต่าย ใจดีนะ ใจดีแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ แบบว่าคอยพูดคอยสอนส่งอารมณ์แบบ แค่เรามองตาเราก็แบบรู้สึกตามพี่ต่ายแล้วอะค่ะ
กลัวไหมอ่า
การร่วมงานกับพี่ตัวเหรอ ที่แรกก็กลัวค่ะ แต่เวลาทำงานพี่ตัวจะจริงจังอะแต่แต่งานก็จะได้ออกมาดี คือหนูชอบพี่ตัวเวลาแบบสอนสอนแบบ ฉากนี้ควรจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ สอนเรียนการแสดงกันก่อนที่จะไปเข้าอะไรเงี้ย คือพี่ตัวมีเทคนิคในการสอนให้ทำแบบเราเป็นธรรมชาติของตัวเองเงี้ยค่ะ คือให้ลองเล่นมาก่อน แต่ถ้ามากถ้าน้อยเนี่ย เขาจะบอกอีกทีนึง ใจดีค่ะน่ารัก อืมใช่เล่นหนังแนวนาฏศิลป์ไทยเป็นครั้งแรกแต่หนูใฝ่ฝันมาตั้งนานแล้วว่าแบบเมื่อไหร่จะมีโอกาสได้เล่นหนังที่ตัวเองถนัดคือ ได้แสดงความสามารถทางด้านนาฏศิลป์ไทยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้มาเล่นจริงๆ ฉากกับชุดหนูว่าพิถีพิถันค่ะ เพราะว่าอย่างชุดอย่างเงี้ยพี่เขาก็ตัดให้ใหม่หมดเลยแบบตัวตัดเพราะว่า มันเป็นชุดแบบว่าย้อนยุคต้องนั่งใส่ใส่ผ้าถุงใส่เสื้อโบราณโบราณอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนฉากใช่ไหมคะ สวยทุกฉากเลยนะ แต่หนูประทับใจฉากบอกรักมากที่สุดอะวิวสวยจริงๆ แล้วก็ตามแบบว่าโรงโขนอะไรเงี้ยก็คือ ใช้บรรยากาศที่แบบดูเก่าแล้วแบบดูน่า ดูหน้าอะไรเดีย <laughs> เขาเรียกหน้าอะไรอะ หน้าเกรงขามนะมันแบบดูดูขลัง ใช่ดูขลังดีค่ะ